ป๊าดพี่น้องกับข้าวมื้อนี้พี่น้อง มาแม่เบ้
ครับ ฝากติดแต้ม
ลากินกับบักแตงอยู่ใต้น้ำหนามันนะ โอ้กูเมื่อยกูชัน กินทันบ่เนาะ
อืม
สมถึงใจได้ปะเราคันแต่หลายมื้อแล้ว
หือ ครับ
มันใส่ล่างเหรอลูกบักแตง
ซุ่มเกลือบ่เนี่ย
มะเขือ แย่สิมาอ่อนๆนะ อืม เข้มแข็งบ่ เอามาอีใส่หมู ไปใส่มื้อนี้
โคราช
บ่งหนึ่งบ่งสอง
วงสอง มื้ออื่น
มีโคราชบ่
หือ
งานโคราชบ่
อืม
อืม
อืม ในเมือง หมดพุทรา โคราชแล้วก็จะขึ้นพู้น เพชรบูรณ์พู้น
วงหนึ่งบ่
อืม
ไปบ่สัว
หือ
ไปบ่เพชรบูรณ์
ไปตั่วบ่ไปสิเฮ็ดหยัง
ให้เขาให้
ฮะ
ค่อยไปบ่
ขับเอง
อืม ที่ประตูร่องเท่า
หือ ขับเอง เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ สระบุรีสระบุรีเพชรบูรณ์
บ่
กลับมาชัยภูมิ
น่ะ อืมซ้ำ
ขับเองขับไปเรื่อยๆ
อืม
ส่วนน้ำดีๆปะว่าเราให้แก้ตัวไปเว้า หมู่ผม
บัด
หือ
พู้นสิได้เมือ มันหยุดกี่วันหลังจาก20เนาะ
ครับ
6-7 วันก็หยุด หยุดยาวเลยไหม วงหนึ่ง
หยุดเพราะว่าเลื่อนก็มีเลื่อนพร้อมหยุดพร้อม
อืม
มีน้ำเข้ามาแต่ไสวะ
มาพี่น้อง ก่อนเดินทางครับ เอา
บอกเรื่องก็ได้
เบนร้านเสี่ยอามมันอยู่หม้องไหนวะ
อ่า อยู่ทางออกไปกรุงเทพพู้นพ่อ
หือ
จอหอบ่
อยู่ติดถนนเหรอ
ติดถนนใหญ่ แต่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดะต้องไปยูเทิร์นกลับ
ชื่อร้านอะไร
ตำ อะไรนะไทยโคราชอิหยังอะไทย
เขาเปิดอยู่เหรอ
ตำไหลไอ้ตำไหลไทยไทยโคราชอิหยังวะเดี๋ยวๆ ชื่อยากยากจำยากยาก ตำไหลไทยไทยโคราชตำไหลไทยอิหยังนี่ล่ะ ลองโทรถามก่อนตั่วก่อน
บ่
ไปกับเซอร์ไพรส์บ่
ไปเซอร์ไพรส์มั้ง เขาบ่อยู่ <laughs> บ่อยู่ก็ช่าง ไปนั่งกินผู้เดียว
ไทยลำโคราชเออไทยลำโคราช
ฮะ
ไทยลำ
ไทยลำตำโคราช
แม่น
อืม
เพิ่นก็บ่เห็นข้อยเข้ามา
เพิ่นยากหลายอย่าง
ยากอ่ะ
เจ้าของเนาะ
เปิดร้าน
อืม ปล่อยลูกน้องถิ้มบ่ได้เดะแต่กี้ยังบ่มีร้านเนาะก็มาได้
มาพี่น้องมา หันหน้ามา หนึ่งสอง
ยังบ่ได้ยัง
กินข้าว
มากินข้าว พาไปแบบ
ลำแผนลำเพลิน
บางหั่นล่ะเดี๋ยวแม่เก็บ อุ้ยอ่อนซ้อนเนาะสุดนะ ของเพิ่นบ่
แต่ว่าผ้า ลำเพลินไอ้ยลำแพนบ่พอ
อืม
เดียว
ทางเขาจัดงานลอยกระทงดีเนาะ ทางลพบุรีนครสวรรค์เนาะ
แม่น นครสวรรค์เฮ็ดดีเด้อพ่อ
อืม
เขาย้อนยุค
เขาจัดงานใหญ่เลย
อืมงานใหญ่งานทุกอย่างทุกงานเลยผมไป เคยไป นครสวรรค์เป็นเมืองน้อยน้อยแต่ว่าเขาเจ้าจัดงานดีดี คนรวยหลายพร้อมเดะนครสวรรค์
ภาคกลางเนาะ
มีแต่ผู้รวยรวย
ที่ไร่ที่นาเขาหลาย รถแห่คนหลายบ่ขึ้น
หลายอยู่ตีกันพร้อม
หือ
อ๋อคิดเอา
ตีไอ้เกี้ยง <laughs> ตีเกี้ยงเรานี่ โอ้ถ่ายคลิปอยู่ติ
อืม
หลายหลายมื้อคืนหลายพอ ม่วนกุบแหล้ว
ผู้ใดจ้างไป
สอเอาไป
อืม
เรานุ่นไปเอาไปเองเลย งานกฐินบ้านเพิ่น
จะพูดเป็นเจ้าภาพอะ
อืม งานกฐินแล้วบ่ กฐินหมดบ้านบ่
กฐินเบิดบ้าน
215 โล
พอๆกับเฮามาจากบ้านอุ้งแบบ
แม่น 3 ชั่วโมง
ครับ
มาแม่เบ้น
แต่อาคลิปแรกมันเห็นตกแป๊บเดียว
อืมต้องย่างมันอะมันเจียมกลมวันนี้ไม่ย่างหรอกมันก็ก้อยเขามาโลด
โอ้มันนี่บ่ตื่นเลยเนาะ เออ
มันดีเนาะมื้ออื้อเนาะ
อืม
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันที่ โคราชพู้นล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ